ถ้าเกิดเอาแบงค์หมื่นเยนไปสะบัดผู้หญิงอ่ะก็จะยอม มันเขียนเอาไว้ในการ์ตูนโป๊ผมเชี่ยวชาญ เวลามีแค่มีแค่เจ็ดสิบเยน <laughs> ยอมรับเพื่อนสมัยเด็ก พูดแบบนั้นฉันก็ดีใจมากเลยล่ะนาจิมิอันนี้ยอมรับนะครับยอมรับเธอแล้ว ได้ปกคบกับฉันด้วย เอ้ย ฮะ ค่ะด้วยความยินดี ดีใจจังในที่สุดก็ได้เป็นหนึ่งเดียวกับคาเครุแล้ว และถือมีดไปเหมือนเอาเหมือนเอามีดจับตัวประกันเลย ฉันนี่ก็ดีใจเหมือนกันนะจริงๆเลยคาเครุ หลังจากนี้ อยู่ด้วยกันไปตลอดจนกว่าจะตายเลยนะเออเออ เท่านี้ผมก็ลังชีวิตเอาได้เอาไว้ได้ ถึงจะรู้สึกว่ามีดแทงอยู่ไหนๆก็เถอะ แต่ก็ ตรงนั้นน่ะ มันก็สมกับเป็นนาจิมิดี เอาเถอะ ยังไงก็ตาม มีชีวิตอยู่นี่มันสุดยอดเลย ฉากจบแบบจะไม่ปล่อยเลยจนกว่าจะตาย <laughs> เดี๋ยวนะเหนื่อยผมรู้สึกว่าผมพูดรัวมากเลยไม่ไหวแล้วขอไปกินน้ำแป๊บนึง ลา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  โอเคครับเรากลับมาตรงนี้เนาะเราก็เต้นให้เพื่อนสมัยเด็ก หายบ้า แล้วก็ไปหาอาจารย์แต่ว่าฉากจบอาจารย์เราได้แล้ว เอาล่ะ save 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 อธิบายเรื่องงานกับอาจารย์อธิบายเรื่องราวอาจารย์ที่จริงแล้วเป็นอย่างนี้นะครับ เออถ้าไม่มีแฟนแล้วจะตายเหรอเรื่องมันดูบ้าสุดๆไปเลยนะ ถึงจะเหมือนกับโกหกก็เถอะแต่มันจริงครับเพราะอย่างนั้นอาจารย์ ไปซะสิเอ๊ะ ฉันไม่เห็นใครทั้งนั้น ฉันก็จะทำเป็นว่าแบบนั้นนะอาจารย์ขอบคุณครับ มันเหลือแต่ดาดฟ้าเท่านั้นแล้วขอร้องล่ะช่วยมีใครอยู่ที่เถอะ หัวนายอีกแล้วเนี่ย คุณคุโรเซโดดโดดเรียนอีกแล้วเหรอไม่ไหวนะไม่ดีนะโดดเรียนแบบนี้น่ะ นายมาพูดกันเหรอเออเรากระโดดดีกว่าเอาละทำไงดีใช้นาฬิกาก่อนเลยครับ อ่า save อ่ามองไปรอบๆไม่มีอะไรเลย อ่าข้อหนึ่งสารภาพรักข้อสองใช้เงินแก้ปัญหา เท่าไหร่ ฮะ จ่ายเท่าไหร่แล้วจะเป็นผู้หญิงของฉัน แกนี่มันตกต่ำได้ถึงขีดสุดแล้วสินะ ถ้าเกิดเอาแบงค์หมื่นเยนไปสะบัดผู้หญิงอ่ะก็จะยอม มันเขียนเอาไว้ในการ์ตูนโป๊ผมเชี่ยวชาญ เวลามีแค่มีแค่เจ็ดสิบเยน <laughs> นี่มัน อย่ามาอย่ามาทำเหมือนกับซื้อน้ำผลไม้ด้วย แล้วแล้วทำไงทำไงล่ะ โอ้ยดีล่ะ ต่อให้เอาเงินมากองเท่าไหร่ก็ไม่ได้ ไปตายซะไอ้ไอ้สิงไปตลอดชาติ นี่มันชื่อเสียงเราแย่กันไปแล้ว นี่มัน เหลือเหลือแต่บนดาดฟ้าเท่านั้นแล้วขอร้องละมีใครอยู่มีใครอยู่ที่ ใครรู้มาถึงตรงนี้แล้วเหรอคะเนี่ย อ่าท่านเทพธิดาทำไมถึงอยู่ที่นี่ ก็มีแฟนไหมคะ ก็เรื่องนั้นคุณก็น่าจะรู้ดีที่สุดไม่ใช่เหรอครับว่ามันหมดเวลาแล้วนะ หมดเวลา แต่ถ้าเกิดตอบข้อแรกล่ะ ข้อแรกล่ะสารภาพรักช่วยคบกับผมด้วยครับ ขอโทษด้วยเถอะแต่ว่ามันไม่ไหวหรอกทำไมล่ะ อ่าก็ปกติแล้วมันก็ต้องเป็นแบบนั้นสิ วันนี้เราก็เพิ่งคุยกันเป็นครั้งแรกด้วย ก็มันควรจะมีขั้นตอนก่อนไม่ใช่เหรอ ฉันไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าอะไร แบบคนที่ไปคบกันไปทั่วได้เนี่ยมันก็เป็นแค่แบบสาวบิชไม่ใช่เหรอ อ๋อเอ๊ะไม่ใช่ก็เหรอ นะฮะ งั้นสินะขอโทษนะ เอ่ออย่าเศร้างั้นสิก่อนอื่นเป็นเพื่อนกันก่อนไหม มาแลกไลน์กันเถอะฮะ นี่มันเด็กดีสุดๆเลย คุณโคโรเซะขอโทษนะ เออจะไปไหนน่ะ ผมมุ่งไปที่ดาดฟ้าโดยไม่สนใจโดยที่ไม่สามารถทนได้ เดี๋ยวที่ดาดฟ้าที่สุดท้ายแล้ว น่าจะรู้ดีที่สุดไม่ใช่เหรอ เป็นคำถามที่ ที่แกล้งเกินไปหน่อยสินะคะ ทำไมกันครับท่านเทพธิดาทำไมถึงให้ผมเจอเรื่องแบบนี้ เวลาหมดรอบสองแล้วเว้ย หยุดเวลากันสักหน่อยเถอะค่ะ เท่านี้ก็คงสามารถค่อยๆที่จะคุยกันได้เอ๊ะทำไมจังหวะเป๊ะอย่างเงี้ย ในที่สุดก็ทำอะไรสมกับเป็น เทพเจ้าแล้วสินะ แล้ว ในส่วนของคำถามเมื่อกี้สินะคะ อาเครุ ทั้งหมดแล้วเป็นเพื่อเป็นเพื่อตัวเจ้าเองค่ะ นี่มันนี่มันหมายความว่ายังไงนะคะ เออ ฉันที่ ตัวข้าที่สามารถมองอนาคตได้ขอพูดชี้ชัดไปเลยนะคะ เจ้าน่ะถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปจะไม่มีแฟนไปตลอดชาติ โกโกหกนะ อย่างนั้นก็มีเพื่อนสมัยเด็กอยู่ไม่ใช่เหรอ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป สายเลือดของเจ้าจะสิ้นสุดลง เพราะอย่างนั้น ข้าก็เลยต้องลงมืออย่างช่วยไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวนะนี่มันมีมีพล็อตมากกว่าที่คิดเหรอเพราะว่าเพราะว่าตัวเอกเราเป็นสายเลือดอะไรนั่นใช่ไหมมีโกะที่มีท่าเต้นเป็นเพี้ยนนั่นใช่ไหม ต่อให้นั่นเป็นเรื่องจริง นั่นมันก็ไม่เกี่ยวกับคุณไม่ใช่เหรอครับ ไม่หรอกค่ะก็มันแบบนั้นฉันก็แบบนั้นข้าก็ลำบากไม่ใช่เหรอคะ เพราะว่าแบบนั้นถ้าเกิดไม่มีผู้สืบทอดศาลเจ้าที่บูชาข้าแล้วล่ะก็เอ๊ะ ท่าน เทพเจ้าที่ศาลเจ้าของผมบูชานี่คือท่านเทพธิดางั้นเหรอครับ ตอนที่ช่วยนาจิมิก็ช่วยปัดเป่าไปด้วยใช่ไหมล่ะคะ เพราะแบบนั้นก็เลยนับถอยหลังไม่ได้นะคะ อ๋อ มัน มีระบบเป็นแบบนั้นเองเหรอเนี่ย แต่ว่าถ้าเป็นแบบนั้นทำไมผมต้องเสี่ยงที่จะตายด้วยล่ะครับ อืม ก็ถ้าทำมาถึงขั้นนี้แล้วยังไม่มีแฟน บางทีก็คิดว่าแบบ พวก ดี เอ็น เอ แบบพวกกากๆแบบเนี้ยจะตัดขาดไปเลยก็คงได้แหละมั้งวงเล็บหัวเราะ <laughs> นี่แก ก็ ถ้ามาถึงตรงนี้แล้วก็เท่ากับว่า คงจะไม่มีหวังแล้วสินะคะ อะไรกัน เอ้าคาคิรุถึงโอกาสสุดท้ายแล้วค่ะ มีอะไรที่อยากจะพูดไว้ไหมคะ เอาละทำยังไงดีนะ ข้อหนึ่งสารภาพรัก ข้อสอง ร้องไห้สะอื้น ข้อสาม พูดทุกอย่าง พูดอะไรสักอย่างกับ player ทุกท่าน เอฟ เอฟ พูดอะไรสักอย่างกับ player เอ๊ะ ได้เหรอครับ ทำเรื่องแบบที่มันทะลุมิติที่สี่แบบนั้น แบบนี้ค่านิยมของค่านิยมในโลกของเกมมันจะพังเอานะครับ อาคิรุ เดิมทีเกมนี้ก็ ไม่คิดหรอกครับว่าการพูดถึงค่านิยมในเกมนี้มันก็เพี้ยนไปแล้ว มันก็จริงครับ ทุกคนที่เล่นมาถึงตอนนี้ครับ เกมนี้สนุกกันไหม เป็นปีเกมที่อิสระจนเกินไป แต่ก็ถ้าสนุกก็ยินดีด้วยนะคะ เท่านี้ฉากจบก็ครบเจ็ดฉาก ทุกคน ทำฉากจบได้ครบหมดหรือเปล่านะ ถ้าพยายามเข้าก็จะสามารถจีบฉันได้ด้วยนะคะ พยายามเข้านะคะ โอ้ ก็มีเกมชื่อ Dragon Truster ที่ฉันเป็นตัวเอกอยู่ด้วยนะ ถ้าเกิดสะดวกก็มาเล่นกันด้วยล่ะ เอาล่ะงั้นอันสุดท้าย อ่าเอาเอาเลยละกัน เอาเอา ก็อย่าถ่วงแข้งถ่วงขาก็แล้วกัน เดี๋ยวพูดมากนะฉันจะขอถอยตัวไปก่อนแล้วกันนะคะ ถ้าอย่างนั้นหนึ่งสอง ฮะ ฮะ ฉากจบแบบเครดิตเหรอ อ่าสารภาพรักกับเทพธิดาร้องไห้สะอื้น ไห้สะอื้น เย้โอ้ ไม่อยากตายอ่ะ ทำตัวน่าสมเพชแบบนั้น แบบนี้ก็รู้สึกอยากที่จะยื่นมือไปช่วยในฐานะเทพธิดาอยู่หรอกนะคะ แต่ก็แต้มเทพธิดายังไม่ครบค่ะ ไปทำกลับมาใหม่นะคะแม่งเอ้ย จบแต้มเทพธิดาคืออะไรอ่ะต้องเริ่มแต่แรกเหรอ สารภาพรักกับเทพธิดา คบกับผมด้วยครับ เป็นแบบนั้นสินะคะเอ๊ะ ไม่ใช่ว่าคุณไม่ คุณหาแฟนไม่ได้แต่ว่าคุณจงใจไม่หาแฟน เพราะว่าฉันงดงามจนเกินไปขอ แต่ว่าไม่ได้นะคะโอเครู้ เทพธิดาทุกคนน่ะ เป็นเทพเจ้านะคะ ดังนั้นจึงไม่สามารถเป็นแฟนกับเธอได้ค่ะ ก็หมายความว่า และเบิร์ดตาย แม่งเอ้ย อะไรกัน เดี๋ยว ขอโทษนะทั้งหมดทั้งหมด ผมเล่นมาได้กี่ฉากจบแล้วเนี่ย ยังไม่ได้ฉากจบกับสาวแก้วใช่ไหม สาวแก้วกับคุณเทพธิดา กับสาวแก้วต้องทำไงอ่ะ ขอไปลองเช็คดูหน่อยโอเคครับตอนนี้กลับมาเพื่อเก็บแต้มนะครับเทพธิดา น่าจะต้องอันนี้เนาะที่เราไม่ได้เลือก ร้องขอชีวิตโอ้ขอร้องแล้วครับช่วยผมด้วยครับ ดูไม่ได้เลยนะคะร้องไห้แบบนั้นไปก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอกนะครับแต่ว่า แต่ว่าเกิดมามันไม่เคยมีแฟนเลยนี่นะให้มีแฟนภายในหนึ่งนาทีแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้หรอก อ่าคาคิรุ ไม่รู้สึกอายเลยเลยนะคะเป็นเพิ่งจะเคยเห็นมนุษย์ที่ แบบช่วยไม่ได้อะไรแบบนี้ขนาดนี้เลยละคะ เป็นการร้องขอชีวิตที่ ยอดเยี่ยมมากค่ะจะให้แต้มเทพธิดาไปหนึ่งแต้มนะคะแต้มเทพธิดา ไม่รู้ออกจากบ้านก่อนไปปั๊มไม่นี่ก่อนละ ก็คือแต้มเทพธิดาที่เราหาอยู่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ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 มองไปรอบๆเอาปั๊ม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  ได้แล้วได้แล้ว ใช้โอเคโล save ก่อน คือถ้าเทพธิดามันต้อง save หนึ่งแล้วกัน ถ้าเทพธิดาต้อง เก็บแต้มใช่ไหมน่าจะต้องแบบเก็บแต้มให้ได้ครบทุกครั้งเนาะแล้วกับสาวแก้วอ่ะ โอเคครับมาถึงตอนนี้แล้วตรงนี้ยังไม่ได้เลือกนะที่ว่าไปหาคนอื่นเนี่ย ถึงผมจะเป็นหนุ่มซิงแต่ผมก็มีศักดิ์ศรีนะแฟนคนแรกน่ะต้องเป็นเด็กผู้หญิงที่น่ารักแล้วก็ใสสะอาด แกนี่สเปคสูง ตัดสินใจแล้ว ต่อไปอันนี้อันนี้เจอเทพธิดา ต้องเป็นหมา เอ้าลืมลืมดูเวลาดูดูเวลาตายแล้ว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 ไม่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 โอ้ไม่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  บ้าเอ้ย โอเคครับมาถึงตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เราได้แต้มเทพธิดาแล้วสองอันน่าจะครบนะครบใช่ไหมสองครั้ง อ่าลองให้โวยวาย เย้ อยากตายอ่ะ ดูไม่ได้เลยนะคะคาเคโร แบบนั้นร้องไห้แบบนั้นมัน มันทำให้ฉันใจเต้นไปหมดเลยนะคะโอ้ว้าวเอ๊ะ ฉันมันไม่ไหวเลยค่ะ พอเห็นคนที่น่าเวทนาและดูไม่ได้แบบนี้แล้ว มันก็อยากจะยื่นมือเข้าไปช่วย ไม่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเป็นคำพูดของเทพเจ้า คาเครุ หลังจากนี้จะบูชาข้าแล้วก็ สาบานว่าจะทุ่มเททุกอย่างให้ไหมคะ เอ๊ะ เอ่อ แบบนั้นมัน จะว่าไปแล้ว ถ้าเกิดทำแบบนั้นแล้ว จะรอดนะคะ ผมขอสาบานตลอดชีวิตเลยครับ สาบานนะจงรักภักดีเลยล่ะ ต้องเป็นแบบนั้นถึงจะเป็นคาเครุของข้าค่ะ เก่งมากเก่งมาก คุณเทพธิดาเป็นพวกซาดิสใช่ไหม เท่านี้ชีวิตของผมก็รอดมาได้ ถ้าพูดไปแล้ว ถึงเดิมทีแล้วจะเป็นเพราะว่าฝีมือของยายนี่ แต่ทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ได้นะ ถึงจะ ไม่ค่อยเข้าใจก็เถอะ แต่ว่ายินดีที่มีชีวิตรอดดีกว่า มีชีวิตรอดเนี่ยสุดยอดที่สุดเลย ฉากจบหก การการละเล่นของพระเจ้าที่ว่างจนเกินไป คุณเทพธิดา แล้วจะทำยังไงถึงจะ ถึงจะไอ้นี่ได้อะ กับสาวแก้วอะสารภาพรักสามรอบเลยไหม สารภาพรักสามรอบเลยไหมชกไป save save สามสารภาพรัก ไปคบกับผมด้วยนะครับ มีเรื่องจะขอร้องด้วยกระทันหันจังเลยนะคบกับผมด้วยอ๋อพูดอะไรเนี่ย ปฏิกิริยาแปลกกว่าที่คิดฮะ ขอร้องแล้วครับ แค่ผู้ชายคนสองคนก็เรื่องปกติไม่ใช่เหรอเป็นมารยาทกันไปแล้วอย่าเข้าใจผิดล่ะฉันไม่ใช่ผู้หญิงง่ายๆ เดี๋ยวก่อนขอแค่ครั้งเดียวก็พอเล็งแบบนั้นจริงๆด้วยสินะไปตายซะ ไม่ไหว ตัดไป สารภาพรัก อะไรคบกับผมด้วยหาอีกแล้วเหรอจะขอกี่ครั้งก็ไม่ได้ทั้งนั้นแหละ เมื่อกี้ขอโทษด้วยนะที่ทำให้ตกใจแต่ความรู้สึกของผมเป็นของจริงนะ นี่พูดอะไรแบบ ถึงจะพูดอะไรดีๆแบบนั้นไปก็แค่อยากนอนด้วยใช่ไหมล่ะเสียมารยาท ฉันยังไม่เคยเลยนะสาวใส ร้อนแรงเหลือเกินนะ อย่ามาเหลิงนะเว้ยไอ้ซิง เอาละครับมาถึงตรงนี้แล้วที่ผ่านมาผมสารภาพรักแหลกเลยนะสองรอบสารภาพรักอีกรอบคบกับผมด้วย ไอ้นี่อีกแล้วเหรอพอแล้วนะแบบนั้นน่ะ ฉันเอาจริงนะ ไม่งั้นมันไม่สารภาพสามครั้งหรอก ยังไงก็จะเป็นผู้ชายที่บอกกับเธอให้ได้เพราะอย่างนั้น มิจิรุเป็นแฟนของฉันที เวลาหยุดเดินเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว เอ๊ะทำไมล่ะ ฮะ ดกหูหน้า ก็บอกว่า ก็บอกว่าเข้าใจแล้วไงเล่า ก็เพิ่งจะถูก ทุ่มความรู้สึกใส่ตรงๆแบบนั้นเป็นครั้งแรกน่ะ ตอนนี้รู้แล้วล่ะว่าความรู้สึกของนายเอาจริงเป็นความรู้สึกของจริง เพราะฉะนั้นฉันเองก็จะ ตอบรับความรู้สึกแบบนั้นก็ได้ละมั้ง น่ารักอะมิจิรุ หนวกหูน่ะ นี่เบรกในใจของนายพังไปแล้วหรือไง ที่ตายเถอะ ถ้าเกิดนอกใจขึ้นมาจะเป็นยังไงไม่รู้ด้วยนะ อืม เท่านี้ผมก็รอดมาได้ แต่ถึงจะคิดว่าเป็นพวกบิชก็เถอะ แต่ว่าเป็นเด็กผู้หญิงปกติงั้นเหรอเนี่ย หลังจากนี้ เรื่องราว happy story ของผมกับมิจิรุก็จะดำเนินต่อไป มีชีวิตที่สุดยอดที่สุดเลย ฉากจบห้า เฮ้ สาวแก้ว สาวแก้วแบบใส่ซื่อ โอเคครับ ในที่สุดก็เคลียร์ครบ จบเจ็ดฉากจบ เอานะ เอาที่ชอบที่สุดนะ ชอบสาวแก้ว แบบ เกินคาดอะสาวแก้วเนี่ย ให้เรียง ให้เรียงจากชอบที่สุด ชอบสาวแก้ว คุณเทพธิดา อาจารย์ แล้วก็นางเอกหลัก แต่จริงนางเอกหลักคุณ เมื่อสมัยเด็กนี่ก็ไอ้นี่เหมือนกันนะ มีเสน่ห์เหมือนกันนะ ตอนที่แบบหายบ้าแล้วอะ แต่ไม่มีฉากจบให้น้องเขาอะมีแต่ฉากจบน้องเขาตอนน้องข้างนะ โอเคครับ งั้นสำหรับ เกมนี้ Ikiisoge Instant Lover ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมของฝากครับ สวัสดีครับ ว้า